ไปดูหน่อยภาพนี้เนี่ยมีคนแชร์กันเยอะมากไว้เอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยถูกบังคับหรือว่าน้องเต็มใจเป็นภาพของเด็กฮะเด็กกำลังขอ จะเรียกว่ายังไงดีขอเงินแล้วกัน
ครับ
ถูกไหมครับใส่ชุดนักเรียนแบบนี้ฮะ เป็นเด็กน้องอายุประมาณ10 ขวบนะครับใส่ชุดนักเรียนมือถือขลุ่ยหนึ่งเหลาครับนั่งอยู่กับพื้นเพจสายไหมต้องรอดเนี่ยบอกว่าเด็กมานั่งขอเงินใต้ BTS แยกคปอ.เขตสายไหม อยากให้ตรวจสอบหน่อย คอมเมนต์คนเข้าไปเยอะเลยนะฮะแล้วหนึ่งในคอมเมนต์เนี่ยคุณผู้ชมนี่เป็นคอมเมนต์อ้างว่าเป็นแม่เด็กครับบอกว่าเธอเป็นผู้พิการให้ลูกมาช่วยหาเงินโดยไม่เคยบังคับหรือว่าทำร้าย ลูกก็ไม่ได้เป็นขอทานเพราะว่าน้องเนี่ยมาเป่าขลุ่ยแลกกับเงินนะครับ ทีมข่าวสำนักข่าววันนิวของเราส่งคุณลีวายนะครับ เข้าไปดูในพื้นที่ BTS แยกคปอ.นะครับไม่พบแม่แล้วก็ไม่พบเด็กด้วยนะครับไปโทรถามนี่ฮะไปโทรถามตามหมายเลขโทรศัพท์ที่มีการโพสต์กันไว้ก็ไม่มีใครรับสายนะครับคุณเอกสิทธิ์พนักงานจัดการจราจรและดูแลพื้นที่ BTS แยกคปอ.บอกว่าส่วนตัวอาจเป็นเพราะเข้าเวรรอบดึกไม่เคยเห็นเด็กคนนี้เลยแต่ก็มองว่าผู้ปกครองไม่ควรให้เด็กมาทำแบบนี้เพราะอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ
อันตรายก็มันเด็กคนเดียวไงยังไม่รู้มีใครดูแลหรือเปล่าห่วงก็ยังเด็กอะยังเอาแบบว่ายังเอาตัวรอดอะไรไม่ได้ก็ต้องให้มาช่วยเหลือมาดูแลหน่อยมาดูแลว่าเด็กมาจากไหนใครจัดมาอะไรอย่างนี้อยู่ เดี๋ยวว่ามาทำให้มันดีกว่านี้ให้ไปขายของที่ดีๆกว่านี้เห็นส่วนมากจะเห็นพวกคนสติ
ทีนี้ทีมข่าวไปคุยกับทางสน.สายไหมก็ให้คำตอบว่ายังไม่มีใครมาแจ้งความนะครับซึ่งอาจต้องตรวจสอบก่อนว่าเป็นการบังคับ หรือว่าเจตนาของเด็กที่ต้องการจะช่วยเหลือครอบครัวนะฮะตอนนี้ในโซเชียลก็มองเป็น2แบบแบบหนึ่งก็คือเป็นการช่วยเหลือครอบครัวอีกแบบหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยน้องก็ถูกบังคับไหมเดี๋ยวรอตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้